สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคือเก่าค่ะกับพาพี่น้องเขาโคกเขาป่าเช่นเคยละเนาะมื้อนี้สิหมานบ่หมานกะพี่น้องก็เป็นกำลังใจมาลุ้นนำสาวหม่องเด้อค่ะก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวหม่องนำในเด้อพี่น้องป้าสาวหม่องเห็นไว้แล้วค่ะป้าดอกเห็ดไข่กำลังงามค่ะมื้อนี้ ไปไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เห็นไว้แล้วค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ขาว ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆตะเวนบ่ทันได้ขึ้นค่ะ เห็ดไข่ขาวดอกงามๆเลยพี่น้องเขียวหลืมเลยค่ะ นี่ เห็ดไข่ขาวเขียวหลืมเลย มาเก็บภาพเหมือนกันนะคะ ดอกพอดีพองามค่ะดอกบ่ใหญ่ ดอก ปานกลาง เห็ดอีหยังพี่น้องขาวๆโอ้ยเห็ดขอนเฮ้ยเห็ดอีหยังล่ะ ขอนหยังล่ะคืออ่อนแท้ สาวหม่องก็บ่ฮู้คือกันมันเป็นต่อใหม่เด้อค่ะ เห็ดกระด้างแล ดอกอ่อนๆบ่กล้ากินดอกค่ะว่าแม่นเห็ดไข่ว่าหั่นพี่น้องตกใจเบิด ว่าแม่นเห็ดไข่ เห็ดอะไรเห็ด เห็ดกอแดงพี่น้อง หอยบงกินแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็เอาได้อยู่ นี่ค่ะ เห็ดกอแดงได้อยู่ค่ะ นี่เห็ดอะไรอีก อืม เห็ดดินค่ะ โอ๊ยเห็ดดินสูแล้วล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกบ่ได้ดอกค่ะ ปิดไว้ก่อน เห็ดหน้าแดง นี่ดอกน้อยก็เอาค่ะ ให้แต่ใดนะพี่น้องเห็ดเริ่มห่างแล้วล่ะแต่ว่าก็พอมีได้เก็บอยู่ อืม บ่ได้ขาซ้ำค่ะ โอ้ยสูจอยพี่น้องเอาบ่ได้ซ้ำค่ะ อืม เห็ดดอกไม้ค่ะกินได้เด้อค่ะเห็ดชนิดนี้ พี่น้องย่างมาฟุกเห็ดเผิ่งหวานค่ะ อุ๊ย มันบ่ออกไปโดนเติบแล้วเด้พี่น้องบ่คิดว่าสิพออีก นี่ค่ะ เห็ดเผิ่งแซ่บเด้อเนี่ยค่ะ อืม อืมอยู่ในเหงาหญ้าแฝกพุ่นนะคะ นี่สองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดหน้าแดง ดอกใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เช็ด นี่เก็บภาพก่อนเด้อค่ะ ดอกใหญ่ดี เห็ดหน้าแดง ดอกใหญ่แบบที่สาวหม่องบ่ค่อยได้เห็นค่ะ อ่าเก็บเลย โอ้ งามค่ะบ่แม่นเห็ดกอเด้อพี่น้อง เห็ดหน้าแดงค่ะ แต่เห็ดกอขาจะออกแดงๆหน่อยนึง อืมงามค่ะ กำลังสิหมานค่ะ สาวหม่องเห็นเห็ดอีหยังแวบๆวะอืม เห็ดกอค่ะ เห็ดกอขาว นี่พี่น้อง เห็ดกอขาวเด้อค่ะ นี่พี่น้องเห็นของแซ่บแล้วค่ะ เห็ดผึ้งข้าว อืม หักงาใหม่ก็มีน้องอยู่ในหม่องหกๆพุ่นนะคะ นี่ เห็ดผึ้งข้าว สวยๆเลยค่ะ เด้มือไปเอากันพี่น้อง งามเลยค่ะ เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เอ้ยเห็ดเมาค่ะ อืมเห็นเห็ดปวกดอกเดียวค่ะ เป็นเห็ดปวกดอกเดียวอยู่พี่น้อง ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาค่ะ ถ่ายผู้เดียวก็ทุลักทุเลแน่เด้อค่ะ อึ๊บอืม เป็นเห็ดปวกจิกเด้อค่ะ เห็ดปวกชนิดนี้เป็นเห็ดปวกเกิดดอกเดียว นี่ค่ะ ขาบ่ค่อยยาวดอกพี่น้องบ่แม่นดินทรายค่ะบ้านสาวหม่องเป็นดินเหนียวเด้อค่ะ เห็ดดินดอกน้อยๆค่ะ เกิดข้างทางค่ะ บ่มีคนเห็น โอ้เห็ดอยู่ในหลุมเลยค่ะพี่น้อง หลุมเพิ่นก้นมันแต่เก่านะคะ ดอกงามอีกสำหนา เห็ดหน้าแดงค่ะ คุณน่ะ เกิดในหลุมเลย โอ้ยเดี๋ยวจับอันนี้ออกก่อนพี่น้อง เกิดก็เกิด ดอกอ้วนอยู่ค่ะ เห็ดก็ห่างแน่แล้วล่ะค่ะ คนหลายหลาย นี่ เห็ดเกิดอยู่ในหลุมค่ะ นี่ถ้าหมองขอเก็บภาพก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มาเอาเลยแบบนี้ เก็บภาพเรียบร้อยแล้ว สิหมานบ่เนาะมื้อนี้สิได้แกงบ่เนาะค่ะ พอเห็ดผึ่งมิมค่ะ บ้านสาวหม่องเอิ้นเห็ดผึ่งมิมเด้อพี่น้อง แต่ทางอื่นเอิ้นจั่งใดสาวหม่องก็บ่ฮู้คือกันค่ะ เห็ดผึ่งมิมเห็ดผึ่งดอกดำๆนะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดอีหยังอยู่ใกล้ๆกัน เห็ดหน้าเขียวค่ะ ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเด้อพี่น้องค่ะก็พอได้แกงอยู่ค่ะได้แต่เห็ดแซ่บๆนี่ล่ะนี่ ได้เห็ดผึ่งเขา แล้วก็เห็ดปวก แล้วก็เห็ดไข่ค่ะ แล้วก็เห็ดหน้าแดงพี่น้องแกงหวานๆแล้วนะคะ จุ่มเห็ดไข่ขาวก็แกงหวานคือกันค่ะบ่ป่นดอกพี่น้องเพราะว่าบ่หลาย นี่ ก็ได้พออยู่พอกินอยู่ค่ะได้เกือบครึ่งตาแต่ก็บ่ถือครึ่งตาดอกพี่น้อง เห็ดเริ่มหวายแน่แล้วค่ะแต่ก็พอได้เก็บอยู่ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ดอกค่ะ คนอื่นมาบ่ได้เนาะสาวหม่องมาก็ได้เก็บอยู่ค่ะ คลิปนี้สาวหม่องกะสิขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ